ชน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้
เดินมาเด้
ถึงเวลากินข้าว
อ
กินนำกันหลายๆคนแซ่บเด้อพี่น้อง
คือบ่ยอไก่นี่เนาะ
มากินข้าวเด้อมื้อนี้มากินข้าวบ้านแม่ตุน
ย่อไปพุ่นโลดแม่หวีพี่มีข่อย
แม่ตุนแม่หวี
บ่มึงอ่อนมันสิบ่ถึง
พี่ด
จังีซี่ล่ะนี่เอา
จ้ากินเลยจ้า
คุณ เอา
เออ
มาเด้อกินข้าวนำกัน
เอาหวานอันนี้ออก
แม่สมเอิญพี่น้องมากินข้าวน้ำเฮาแน่นะกินหลายหลายจ้า
แซ่บๆมาเด้ อพี่น้องมากินข้าว พี่น้องมากินข้าวเด้ออยู่พี่ล่ะแซ่บแซ่บแม่ตุนมาพุ่นน่ะบ่อึดบ่อยากพุ่นน่ะจะแม่นบ่อึดบ่อยากคักแนว
กับข้าวมีหมดทุกอย่างทุกแนว อาโซกับ
มาคุมื้อนั่นล่ะมื้อนี้เรา
หมอตุนเราบ่เห็นมา
อืม
คือบ่มาบ่บุญปากบ่บ่มี
ก็จังว่า อืม
ไผล่ะ
แม่โส
เออ
แม่ตุนแม่
อาโซ
โสระยา มาเด้อยายโสกินข้าวเด้อนะโส
ไปทางไหน
เป็นหยังคือบ่มาไปทางใดมื้อนี้
กินฮอดอยู่มาพี่ก็ได้
จนมาพริกปกปกคือว่าข่อยมา
กินข้าวเด้อจ้ามากินข้าวนำกันค่ะแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเนี่ยกินหลายหลายพุ่นน่ะ
มาอันนั้นปลูกอยู่อยู่สวนได้กินด้วยยัง
เนี่ยหมายอีหยังอ่ะ
มีบ่ทางนั้นทางนั้นมีบ่
มาอีหยังก็คือบักอือนั่น
นั่นที่ว่าใหญ่ๆ
กินรู้อยู่แม่กิน
อืม
หั่นล่ะไป
รู้อยู่
มักสะกอดเออนั่น
สกอต
บางลิ้นไม้ก็มีนี่
กวนปะนิ่น
กินกับป่นบ่ ป่นปลานิ่นติ
จ้า
เขาได้สองตัวอยู่เมื่อเช้าก็พอ
ให้ได้พี่น้องเด้อกินข้าวแซ่บๆนำกันค่ะ
อัน ได้มามันไปละพวกไปกรีดยางมันเลย ไป
โอ้ยคุณแม่กินได้หลายเด้อกับข้าวอร่อยอร่อย
อืม กับข้าวก็แซ่บ
เออ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกคุณแม่
กินเข้าไปเลยเขาแซ่บ
ขอดอกแค่ไหม
แค่
เขาแซ่บ
เอาดอกแค่
แผลแล้ว
เอากินน้ำ
มาเนี่ย น้อยเดียวแล้วแม่มาอ้างมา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 
ไปเพื่อรถ
เพิ่นนั่งอยู่วัดคือกัน
มาหลายหลายแม่
อืมหนูมันนี่เนาะดอก
ยายจะถึงนี่กินบ่คุณยาย เอาป้นไปคุณคุณเจ้าคุณหายายเขา
เดี๋ยวจ้ะ ค่อยไปหาดอกแคอยู่มันบ่ได้
อืม
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้
เก็บไว้ บ้านมันเป็นอยู่มัน
อแซ่บเด้อ
ต้นไม่บอกเราไป
มันเป็นอยู่ทางในน้ำแหม
อันนี้ข้าวสีดอกดินเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
แม่เรายังไกลอยู่ เอาไปต้นเดียว
แกงไก่ที่นั่นแกงไก่ผัดกะเพรา
เพราะว่าอ้วนมันเสียยามันโอ้เอายามาอย่าง
ผัดกะเพรา
แกงมาใหม่
แม่
แต่แม่จืดนี่ผัดกะเพรา
ไป งานก่อนเมื่อวาน
อืมอืมจริง
ไปยังว่าง
เจ้าก็ดีแล้ว
อืม
นับไปได้ไหม
ก็ว่า
ไปเส้นอัน
เออไว้หันละ
เฮ็ดเขาหน้าสีนะ
มันสิบ่มีหม้องนั่ง
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องอย่าเป็นแซ่บหลาย
ไปกับเมีย ของเมียยังว่าไปพ่อมั่วอาโศก
น่ากินหลายหลาย
ถวายอันละครั้ง
แซ่บก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อไปกินกับหมู่
พ่อกัน บ่รู้แล้วข้อยก็บ่รู้
มันมาถวาย
ได้กินบ้านนั่น
คันข้อยรู้ข้อยก็สิมาเนาะ
แม่ตุนมื้อนี้
เขาก็บ่เอิ้นบ่บอกเนาะ
มาเฮ็ดบุญวันเกิดลูกสาวค่ะมา
บ่รู้
ได้กิน
ข้อยบ่รู้แหม
พาฉันแล้วแล้วก็มากันกินข้าวโฮมกันอยู่วัดเด้อค่ะเด้อมากินข้า
เว้า เมื่อรุ่นมาก
พวก
วนำกันแซ่บๆ
สิเว้าสู่ฟัง
เมียแม่ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ไปพวก
หรือมาเด้อมาเด้ออย่าฟ้าว
อืมจังแม่นยังจุ่มกับไปไปจำวัดกัน
อืม อ่ากินข้าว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 
บ่เจ้าแล้วมาแล้ว
กินข้าวกันเด้อพี่น้องเอาซ้ำนั่นกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวก่อนมาเด้อค่ะกินข้าวแซ่บๆนำกันค่ะสวัสดีค่ะ